1 2 3สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Art of Extrovert ทำไม วินัยในโรงเรียนทหารถึงบูชิตในชีวิตจริง วินัยที่ถูกสร้างขึ้นในโรงเรียนทหารถึงไม่สามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตความเป็นจริง อย่างที่เราเห็นถ้าเรามีเพื่อนเป็นทหารนะ หลายๆคนมีวินัยดูดีรูปร่างดีนะครับในช่วงเป็นทหาร ถ้าเราสังเกตคนพวกนี้จะ transformation เร็วมากจากการลดหุ่นตัวเอง จากการเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองในเวลาอันสั้น เพราะคนพวกนี้เข้าสู่กระบวนการนะครับ กระบวนการ 3 เดือน 6 เดือน 8 เดือนหรือ 1 ปีก็ว่าไปแล้วแต่หลักสูตร แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ 50% ของคนพวกนี้จะกลับมาสู่สถานะเดิมก็คือโยโย่นั่นเอง ภายในเวลา 1-2 ปี หรือถ้าเราดูในไทม์ไลน์ที่ยาวกว่านั้นนะ คนพวกนี้นะครับจะกลับมาอยู่สถานะเดิม และบางคนก็ไม่สามารถจะกู้ร่างเดิมกลับมาได้ ย้อนกลับไปตอนที่ผมยังเด็ก ตอนที่ผมยังเป็นนักเรียนทหารนะครับ สิ่งเดียวที่พิเศษ สำหรับการเป็นนักเรียนทหาร และเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตหลายๆคนเปลี่ยนไปนะครับ ทำให้เกิดนิสัยใหม่ๆ ให้เกิดนิสัยที่ดีขึ้น ทำให้เกิดร่างกายที่แข็งแรง สิ่งนั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมหาศาล สร้าง Impact ได้มหาศาล ในจำนวนประชากรมนุษย์ที่ถูกจับมาอยู่รวมกันในที่ที่หนึ่ง และได้รับการฝึกฝน สิ่งนั้นเรียกว่า Routine หรือรปจ.รปจ.นะครับ แปลว่าระเบียบการปฏิบัติประจำ Routine หรือรปจ.ก็คือตื่นกี่โมง นอนกี่โมง ออกกำลังกายเวลาไหน ทานข้าวเมื่อไหร่ ทำอะไรต่อหลังจากนั้น เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ system พวกเราทุกคนตื่นตี 5:15 ออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงโดยการวิ่ง หลังจากวิ่งเสร็จ PT ต่อ 5 ท่า ตามด้วยการดึงข้อนะครับ ตามด้วยการวิดพื้น 5 เซต จากนั้นแล้วก็กลับไปอาบน้ำอาบท่า แต่งตัวพร้อมออกไปเรียน หลังจากแต่งตัวเสร็จออกมาทำภารกิจส่วนรวมคือกวาดห้องดูแลความสะอาดเช็ดกระจก จัดห้องให้เรียบร้อย จัดผ้าปูเตียงให้เรียบร้อย จัดหนังสือไปเรียน ลงมาตรวจเครื่องแต่งกายเดินแถวไปรับประทานอาหาร รับประทานอาหารใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นเข้าห้องเรียน เข้าห้องเรียนเสร็จบ่ายรับประทานอาหาร หลังจากนั้นเข้าไปเรียนต่อ จบตอนเย็นฝึกต่อหน้ากองพันนะครับ ภารกิจของกองพัน ไม่ว่าจะเป็นการฝึก หรือการถูกทำโทษ หรืออะไรก็แล้วแต่ หลังจากนั้นประมาณ 5 โมงเย็นทุกคนจะได้ free time เนาะ free time ในการเล่นกีฬา ในการออกกำลังกาย ในการทำกิจกรรมที่ค่อนข้างอิสระ ทุกคนถูกกำหนดด้วยตารางหมด ตารางแน่นเอียด ไม่สามารถวอกแวกได้ โดยเฉพาะหลักสูตรการเป็นนักเรียนนายร้อยใหม่ ทุกคนจะไม่ได้รับประทานขนมในช่วงเป็นนักเรียนใหม่ ขนมของหวาน ขนมไร้สาระ น้ำตาล ทุกอย่างถูกงดหมด ทุกคนจะได้ทานแต่อาหารที่โรงเรียนได้จัดให้ในหลักสูตร ผมไม่เคยเห็นข้อดีของมันตอนนั้นนะแต่ปัจจุบันย้อนกลับไป เป็นเรื่องที่ดีมากและเป็นเรื่องที่ไม่มีโอกาสแล้วที่เราจะได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงเท่ากับ Routine คูณจำนวนเวลาวันเดือนปีเท่าไหร่ก็ว่าไป นี่คือการเปลี่ยนแปลงนี่คือพลังวิเศษ พลังวิเศษ ที่ไม่เคยมีใครบอกคุณนั่นคือ routine Routine ทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตจากย่ำแย่ไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น Routine คือสิ่งสำคัญที่ทำให้มนุษยชาตินะครับ เกิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมนุษย์ถูกสร้าง routine ของตัวเองจากอะไร ดวงอาทิตย์ อาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ตก conscious ของเราจิตสำนึกของเราถูกทำงานโดยระบบแสงอาทิตย์ ในวันที่มีแสงอาทิตย์นะครับมนุษย์จะรู้สึกสดใสเป็นพิเศษและร่างกายของเราระบบประสาทของเรายังทำงานได้ดีเมื่อถูกแสงแดดในตอนเช้าเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการสังเคราะห์แสงด้วยการไปตากแดดให้ร่างกายเราดูดซึมแสงแดดอ่อนๆเพื่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดีขึ้นและนี่คือเหตุผลนะว่าทำไมทุกคนถึงเปลี่ยนไปในช่วงหลักสูตรนักเรียนนายร้อยใหม่เพราะเรามี Routine แต่ กระนั้นแล้วสิ่งนั้นก็ไม่ยั่งยืนนะครับ สิ่งนั้นนำพามาซึ่งปรากฏการณ์ที่เรียกว่าโยโย่คือการกลับสู่สถานะเดิม ก่อนสถานะแห่งการเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรนะครับดูเหตุผลต่อไปนี้กับหัวข้อวันนี้ทำไมวินัยในโรงเรียนทหารถึงไม่สามารถ ไปได้ในชีวิตจริงข้อ 1 คุณได้ดีเพราะคุณถูกบังคับ คุณทำสิ่งต่างๆได้เพราะคุณถูกบังคับคุณถูกนกหวีดเป่าใส่หูให้ตื่นนอนคุณถูก แตรเป่าให้เข้านอนคุณถูกสั่งให้ออกกำลังกายคุณถูกทำโทษ เพราะว่ามีผู้บังคับบัญชานะครับเป็นนายทหารผู้บังคับบัญชาหรือเป็นนักเรียนบังคับบัญชาเป็นผู้สั่งโทษคุณ คุณไม่ได้ทำสิ่งต่างๆได้ด้วยจิตสำนึกของตัวเอง คุณทำเพราะความกลัวเกี่ยวกันกับเรื่องจิตวิทยามนุษย์ มนุษย์และสัตว์เหมือนกันคือจะเปลี่ยนแปลงได้จะลงมือทำได้นะครับจะต้องถูกกระตุ้นด้วยแรงกระตุ้นเชิงลบ แรงจูงใจเชิงลบ สิ่งนั้นทำให้มนุษย์หรือสัตว์เปลี่ยนแปลงและทำตามความต้องการของคนนั้นๆได้ ถ้าคุณอยู่เฉยๆคุณไม่ได้ทำอะไร คุณจะไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นคุณจะเหมือนช้างที่รอให้คนเอาเหล็กแหลมมาจี้ที่หัวคุณจะเหมือนวัวเหมือนควายเหมือนม้าที่รอให้คนเอาแส้มาตี คุณกำลังถูกเปลี่ยนแปลง ถูกกระตุ้นด้วยแรงจูงใจทางด้านลบนั่นทำให้คุณเปลี่ยนไป คุณเลยถูกสอนให้กลัวไงนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนเรายอมที่จะจ่ายยาราคาแพงซื้อยาราคาแพงจ่ายเงินรักษาพยาบาลทรีทเมนต์ราคาแพงมากกว่าการรักสุขภาพมากกว่าการเดินไปเข้าจิม มากกว่าการกินอาหารสุขภาพเพราะคนเราชอบแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ปัญหาที่ปลายเหตุ มันถูกล็อกไว้ซึ่งความกลัวทุกคนกำลังกลัวนะครับเราจึงแก้ปัญหาที่ปลายเหตุดีกว่ารอให้มันเกิดขึ้นก่อนรอให้ปัญหามาเข้ามาประชิดตัวเราก่อนรอให้เราอ้วนก่อนรอให้เราป่วยก่อนรอให้ความเจ็บปวดมันเกิดก่อนเราถึงจะกระเตื้องและเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องแปลกใจ เป็นเรื่องปกติที่มนุษย์และสัตว์เจอกันคุณเลยถูกกระตุ้นโดยวิชาการตลาด โดยคำคมการตลาดของสิ่งนั้นเรียกว่า FOMO FOMO Fear of Missing Out กลัวที่จะพลาดสิ่งนี้ สิ่งนี้คือจิตวิทยามนุษย์และจิตวิทยาการขาย คุณลองดูดิ ระวังจะพลาดถ้าไม่ได้ซื้อคอร์สนี้ ระวังสุขภาพจะย่ำแย่ถ้าไม่ได้ทานยานี้ ระวังจะป่วยและเสียชีวิต ถ้าไม่ได้ทำสิ่งนี้ เห็นไหม เขาเอา end state เอาจุดจบของชีวิตคุณ เอาความสูญเสียที่ไม่สามารถจะกู้กลับมาได้ มาจูงใจคุณ มาหลอกคุณ มากระตุ้นคุณให้คุณอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ และเขาได้ตังค์และคุณเสียตังค์ นั่นแหละ จิตสำนึกคุณมันสกปรก จิตสำนึกของคุณมันต้องการความเจ็บปวด มันถึงจะเปลี่ยนแปลง เวลามีคนมาบอกคุณให้เปลี่ยนอะไร คุณไม่ค่อยเปลี่ยน คุณไม่ค่อยทำ แม้กระทั่งตัวเองบอก ต่อไปข้อที่2คุณเริ่มตัวคนเดียว ครั้งหนึ่งที่คุณอยู่ในโรงเรียนทหาร คุณมีเพื่อนร่วมทาง คุณมีคนที่อยู่ข้างๆคุณลำบากร่วมกันทำอะไรร่วมกัน คุณจะทำยังไงถ้าคนรอบตัวคุณออกไปวิ่งทุกคน คุณก็ต้องทำตามถูกไหม เพราะว่าสิ่งแวดล้อมมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ สิ่งแวดล้อมมีผลต่อ การลงมือทำในสิ่งที่ดีของเรา เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องรายล้อมตัวเองไปด้วยคนที่ดี เพื่อที่เราจะได้เชฟการเปลี่ยนแปลงของตัวเรา วันหนึ่งที่คุณไม่อยากทำ วันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าสภาพอากาศ สภาพจิตใจมันไม่เอื้ออำนวย มันไม่เป็นใจ แต่ในขณะที่คนรอบๆข้างตัวคุณยังทำอยู่ คุณไม่มีทางเลือก คุณจึงต้องทำตาม เราจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าทำไมคนรอบตัวถึงส่งผล ทำให้เราได้ดีด้วย แต่แน่นอนนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป คุณเริ่มมีอิสระมากขึ้น คุณไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในกฎระเบียบ อยู่ในระเบียบปฏิบัติประจำหรืออยู่ในรูทีนที่เขาบังคับตลอดไป คุณเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ เขาเริ่มปล่อยให้คุณดูแลตัวเอง คุณจัดสรรบริหารเวลาตัวเองได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร มนุษย์เมื่อมีอิสระเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าเรามีอิสระเพิ่มขึ้น ในการทำสิ่งที่ไร้สาระและไม่เป็นประโยชน์ คน8คนเหมือนที่บอกตอนแรก เวลาผ่านไปอยู่ปี2ปี3ไม่มีใครลุกมาออกกำลังกายแล้วในเวลาว่าง มีแต่หยิบเกมขึ้นมาเล่น หยิบขนมขึ้นมากิน นอนเล่น ถ้าคนรอบตัวคุณขี้เกียจ คุณก็จะถูกสร้างพลังงานขี้เกียจจากคนรอบตัวคุณ ทำให้คุณปฏิบัติตามเขา นั่นแหละ คุณตัวคนเดียว คุณถูกสอนให้ไปแบบหมู่คณะ ในเมื่อคุณไม่มีเพื่อนร่วมทาง คุณจะกลัวที่จะรู้สึกแตกต่าง คุณเลยเลือกที่จะปฏิบัติตามเพื่อน คุณเลยเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะ ที่เขาใส่คุณ สิ่งนั้นไม่ต่างจากข้อแรกก็คือคุณถูกบังคับ คุณถูกเชฟ คุณต้องรอมีคนกระตุ้นก่อน คุณถึงจะปฏิบัติในสิ่งที่ดี อย่างที่บอกนะ ธรรมเนียมทหาร กลัวที่จะทำสิ่งที่แปลก กลัวที่จะไม่เหมือนเพื่อน กลัวที่ถูกตำหนิ กลัวถูกวิจารณ์ เพราะเราเป็น perfectionist เหมือนที่ผมเคยบอกในคลิปที่แล้ว คุณเป็น perfectionist คุณกลัวตำหนิ คุณกลัว outstanding คุณกลัวจะโดดเด่น แม้กระทั่งคุณกลัวที่จะเติบโต ที่จะเลื่อนขั้น ไปในความแตกต่าง มันทำให้คุณกลัวเพราะคุณต่างจากพวก การที่มนุษย์ในเผ่า การที่คนที่อยู่ในกลุ่มสังคมหมู่มากต่างจากเพื่อนนะครับ มันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย จิตสำนึกเราลึกๆแล้วเรารู้สึกว่า การที่เราแตกต่างจากเพื่อน เรากำลังจะแปลกไปจากฝูง ม้าลายที่แปลกไปจากฝูง ก็คือลักษณะตัวโตกว่า เตี้ยกว่า ขากระเพก ท่าวิ่งไม่เหมือนเพื่อน ม้าลายพวกนั้นนะครับ จะถูกนักล่าจับกินก่อน เป็นธรรมดานะครับของคนเราเหมือนกัน แต่หนักกว่าในระบบของทหาร ในระบบของ perfectionist เราจึงกลัวที่จะแตกต่าง เราจึงต้องทำอะไรมันเหมือนกัน พร้อมๆกัน ในแนวทางเดียวกัน และสิ่งนั้นบางทีมันดึงคุณไว้ข้างหลัง มันทำให้คุณล้าหลัง ข้อที่ 3 เมื่อครั้งเรายังเด็ก เรามีความหวัง เรายังเห็นอนาคตที่สดใส อนาคตยังคงเปิดกว้างสำหรับเด็กทุกคน คุณเป็นได้ทุกอย่าง คุณเป็นได้ทั้งนักบินอวกาศ วิศวกร นักเคมี ทหาร ตำรวจ คนสวน คนปลูกต้นไม้ คุณมีจินตนาการหลากหลาย มันทำให้คุณมีความสุข กับการที่เติมเต็มสถานการณ์ในปัจจุบันให้มันเต็ม ให้มันสำเร็จ เหมือนที่เขาบอกคุณว่าวันหนึ่งคุณจะได้รับกระบี่ คุณจะได้ติดดาว คุณจะได้ทำงานในที่ที่คุณชอบ ถ้าคุณตื่น6โมงเช้า ถ้าคุณออกกำลังกายทุกวัน ถ้าคุณกินอาหารที่มีประโยชน์ ถ้าคุณตั้งใจเรียนและตั้งใจศึกษา ทุกอย่างมันอยู่ในแผนอยู่ในขั้นตอน และเป้าหมายมันก็สดใส นั่นจึงทำให้คุณมีความสุข แต่เมื่อเวลาผ่านไป วันที่คุณสำเร็จ วันที่คุณถึงจุดหมาย ถึงธงที่คุณปักเอาไว้แล้ว ทุกอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่คุณคิด ทุกอย่างมันไม่ได้สวยหรูหรือสวยงามอย่างที่คิด มันเลยทำให้คุณมีชีวิตที่หมองมัวและมืดมน ถ้าคุณเคยได้ยินคำพูดนี้ของโจ๊กเกอร์นะ ในเรื่องแบทแมน เราทุกคนก็เหมือนหมา หมาที่วิ่งไล่รถยนต์ ใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งเราจะวิ่งตามมันได้ทัน แล้ววันหนึ่งเราก็วิ่งตามมันทัน แต่ทีนี้เมื่อเราวิ่งตามมันทันแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงกับรถยนต์ต่อ ถูกไหมล่ะ มึงเป็นหมา มึงกัดรถยนต์เข้าไหม มึงจะทำยังไงกับรถยนต์ กัดยางเหรอ กัดยางเหรอ ทำไง นั่นเปรียบเสมือนสถานะในชีวิตเรานะครับ คนเราตั้งเป้าไว้ คนเราใฝ่ฝันไว้สูง แต่เมื่อคนเราไปถึงจุดที่เราตั้งเป้าไว้เมื่อไหร่ ถึงยอดเขาที่เราใฝ่ฝันเอาไว้ได้เมื่อไหร่แล้ว มันเหมือนชีวิตมันจบ มันเหมือนตัวเองเกษียณ ทีนี้เอาไงต่อวะ มันเคว้งเลย มากกว่านั้นเราค้นพบว่าชีวิตมันไม่ได้สวยงาม อย่างที่คิด อย่างที่ใครพูดไว้ที่ปลายทาง นั่นทำให้คุณรู้สึกขมขื่นในจิตใจ นั่นทำให้คุณรู้สึกน้ำตาไหลอยู่ข้างใน แต่คุณก็ไม่สามารถแสดงออกได้ เพราะคุณเป็นผู้ชาย คุณเป็นผู้นำ คุณเป็นที่พึ่งของคนรอบตัวคุณ คุณไม่กล้าเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟัง คุณไม่ชอบจุดหมายปลายทาง คุณไม่ชอบเป้าหมายที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้ แต่ชีวิตไม่มีทางเลือก ในเมื่อมันเดินมาแล้ว มันก็ต้อง all in กับสิ่งที่เป็น ทีนี้เราจะทำอะไรต่อไป ทีนี้คุณจะทำยังไงต่อไปนะครับ ถ้าคุณอยากกลับมาสู่เส้นทางที่ท้าทายและมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง จงฟังสิ่งต่อไปนี้ให้ดี ข้อ 1 จงกำหนด Routine ให้ตัวเอง คุณไม่ต้องรอให้ใครเอาแตรมาเป่าใส่หู ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก คุณมีอิสระภาพในการเลือกชีวิตตัวเอง มีอิสระเสรีในการเลือกเส้นทางตัวเอง ทำไมคุณถึงไม่เลือกสิ่งที่ดี จงกำหนด Routine อีกครั้ง สร้าง Routine ให้ตัวเองอีกครั้ง โดยไม่ต้องมีใครมาบอก คุณไม่จำเป็นต้องสร้าง Routine ที่มัน solid ที่มันยากจนเกินไป คุณไม่จำเป็นต้องเขียนทุกอย่างไว้เป็นพันๆสิ่งให้ทำสำเร็จภายใน1วัน เพราะถ้าคุณทำไม่สำเร็จ เพราะคุณเขียนเวอร์เกินไป คุณจะยิ่งรู้สึกลดทอนคุณค่าในตัวเองเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณจงสร้าง Routine ที่เป็นไปได้ 1 วันเขียนไว้ 5 อย่างที่ทำได้ 7 อย่างที่ทำได้ หรืออย่างแย่เริ่มต้น 3 อย่างก็พอ ออกกำลังกาย กินอาหารมีประโยชน์ อ่านหนังสือก่อนนอน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาแค่นี้พอ Routine จะ shape ชีวิตคุณอีกครั้ง คุณต้องเริ่มกลับมาสู่วิถีชีวิตของนักรบ วิถีชีวิตของลูกผู้ชาย วิถีชีวิตที่เข้มงวดกับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง อย่าปล่อยตัวเองให้เป็นขี้ลอยน้ำ อย่าปล่อยตัวเองให้เป็นขี้ที่กำลังลอยไปตามแม่น้ำที่ลมที่น้ำกระแสน้ำจะพัดขึ้นไปตกฝั่งซ้าย ขึ้นไปตกฝั่งขวา ขึ้นไปตกใต้ต้นแอปเปิล ขึ้นไปตกข้างๆกองไฟ อย่าเป็นคนแบบนั้น จงเป็นคนที่กำหนดทิศทางชีวิตของตัวเอง จงควบคุมชีวิตตัวเองให้ได้ เพราะถ้าคุณไม่สามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ คุณจะถูกควบคุมโดยคนอื่น ข้อ 2 นกอินทรีบินอย่างโดดเดี่ยว นกอินทรีไม่ปาร์ตี้ นกอินทรีไม่กระดกเบียร์จนเลอะคอปกเสื้อ นกอินทรีไม่ยืนเต้นบนเก้าอี้และร้องเพลงส้มอมรา มันมีเป้าหมาย มันแยกเดี่ยว มันไม่จำเป็นจะต้องมีเพื่อนไปด้วย No party no drink no reward จนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ หรืออย่างน้อยๆ 3 เดือนต่อไปนี้ Winter Arc ที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ ตั้งแต่ตุลาคมถึงมกราคม คุณต้องทำอะไรให้เสร็จภายใน 1 อย่าง แค่อย่างเดียวก็ได้ แล้วคุณค่อยฉลอง สิ่งนั้นค่อยเป็นรางวัล Winter Arc เกิดจากอะไร นอกเรื่องหน่อย Winter Arc เกิดจากคนยุโรปนะครับ ในช่วงที่เขาอยู่ในความมืดมิด ไม่มีแสงแดด มีแต่อากาศหนาว เห็นแค่เปลวไฟของแสงเทียน และยอดสนที่เต็มไปด้วยหิมะ เขาไม่มีทางเลือกในการใช้ชีวิต นอกจากโฟกัส ออกกำลังกายในที่ร่ม อ่านหนังสือ และจำศีล นั่นทำให้เขาโฟกัส ช่วงเวลา 3 เดือนที่โฟกัสจริงๆในชีวิตเราเอามาใช้ได้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของเราในอนาคต อย่างที่บอกบางครั้งคุณต้องลุกขึ้นต่อสู้ด้วยตัวคนเดียว คุณต้องโดดเดี่ยว ในวันที่คุณไม่มีคน support ไม่มีแรง support จากใคร มันจะเป็นวันที่คุณดึงศักยภาพของตัวเองเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณจะเป็นตัวของตัวเองและแข็งแกร่งที่สุดในวันที่ไม่มีมือมาช่วยเหลือ ไม่มีไม้เท้ามาค้ำยัน ไม่มีเสื้อเกราะ ไม่มีเครื่องแบบเอามาใช้ วันที่คุณตัวคนเดียว วันที่คุณหลังชนฝา เวลานั้นแหละจะเป็นเวลาที่คุณได้รู้ศักยภาพของตัวเอง ข้อที่ 3 หาเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตตัวเอง อย่าให้สงครามครั้งสุดท้ายของคุณ เป็นตอนที่คุณอายุ 16 ที่สอบเข้าโรงเรียนประจำ และปล่อยชีวิตให้มันไหลมาจนถึงทุกวันนี้ เอ้ย กูเข้าโรงเรียนประจำได้แล้วใช่ไหม กูไม่ต้องเรียนและไม่ต้องอ่านหนังสือ เรียนพอตามน้ำไหลไปเรื่อยๆ จนกระทั่งประสบความสำเร็จ งานก็มีที่รองรับ ข้อดีก็คือมันปลอดภัย แต่ข้อเสียคือคุณไหลตามน้ำ คุณขาดความท้าทาย การลุกขึ้นต่อสู้ครั้งล่าสุดคือการสอบเข้าโรงเรียนประจำตอนอายุ 16 และหลังจากนั้นน่ะ ปล่อยไหล เล่นเกม กินเหล้า มีชีวิตสนุกสนานเฮฮาประคองตัว มันไม่ใช่นะครับ ชีวิตคนเรายังไม่จบแค่นั้น ชีวิตคนเรายังมีสนามรบอีกมากมาย ยังมีความท้าทายให้เราได้ต่อสู้อีกมากมาย เพียงแค่ว่าเราต้องหามันให้เจอ เราต้องตั้งเป้าหมายใหม่ๆ มันคือเหตุผลว่าทำไมเราตั้งเป้าหมายไว้แล้ว เมื่อเราไปถึง แล้วเราหมดความท้าทาย ชีวิตเริ่มเสื่อมถอย เราเหมือนหมาที่ถึงรถแล้ว แล้วเราไม่รู้ทำอะไรกับรถ อย่างที่ผมบอกไป คุณต้องตั้งเป้าหมายใหม่ๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่น อาจจะเป็นเรื่องการเงิน สุขภาพ ครอบครัว เป้าหมายใหม่ๆที่ท้าทายมากกว่าเดิม มันพัฒนาศักยภาพและความสามารถของตัวเอง พัฒนา skill ของตัวเองอยู่ตลอดนะครับ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น มนุษย์ต้องโต้คลื่นตลอด มนุษย์ต้องอยู่ในสงครามตลอด แม้ในวันที่คุณเกษียณ ผมจะบอกเรื่อง dark side ให้ฟังเรื่องหนึ่ง หลายคนคิดว่าชีวิตต้องจบ หลังจากสอบติด ชีวิตสบายแล้วหลังจากได้ทำงาน ชีวิตหมดแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วหลังจากเกษียณ ในวันที่มนุษย์ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีความท้าทาย มนุษย์จะเปื่อย มนุษย์จะนั่งนอนดูทีวีทั้งวัน คนแก่หลายๆคนนะครับ มีชีวิตที่ active พวกเขายังดูหนุ่มดูแน่น ในวันที่เขาทำงาน ในวันที่เขา manage ในวันที่เขาบริหารคนของเขา วันที่เขาปลดเกษียณออกมา วันที่เขานอนอยู่บ้านเป็นลุงเฉยๆ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นก็คือความเปื่อย มากกว่านั้นเขาตรวจพบโรคร้าย เพราะเหมือนชีวิตมันไม่ได้ active เหมือนชีวิตมันเริ่มขับสู่โครงสร้างการทำลายตัวเอง มนุษย์เมื่อไม่ได้โต้คลื่น เมื่อไม่ได้ออกแรงฝืนเรื่องน้ำหนัก เมื่อไม่ได้ตื่นเช้ามาทำ task ที่ต้องทำให้สำเร็จ ชีวิตเราจะเริ่มเสื่อมถอยลง โรคร้ายต่างๆ จะเริ่มรุมเร้า คุณสังเกตไหมทำไมคนแก่ๆถึงหยุดไม่ได้ ต้องตัดฟืน ต้องทำนั่นทำนี่ ต้องตื่นมาออกกำลังกาย ต้องตื่นมากวาดพื้นกวาดถนนทำอะไรให้เป็นประโยชน์ตลอดเวลา เพราะชีวิตไม่มีวันพักผ่อน พักผ่อนเดียวที่รอพวกเราอยู่คือวันตาย ในโลง ในเมรุ ในหลุมศพ ชีวิตไม่มีคำว่าพักผ่อน ตราบใดที่ชีวิตยังดำเนินต่อ การเดินทางยังไม่จบสิ้น ภารกิจยังไม่จบสิ้น คุณยังต้องเดินต่อ คุณยังต้องต่อสู้ต่อ นั่นคือความหมายของชีวิต ชีวิตคุณยังต้องการการเดินทางครั้งใหม่เสมอ เพราะดั้งเดิมแล้วนะครับ ในจิตวิญญาณลึกๆของมนุษย์อย่างพวกเรา ไม่ใช่คนกวาดถนน ไม่ใช่คนกวาดขยะ ไม่ใช่อาชีพที่เราทำตอนนี้ ลึกๆแล้วในนี้ของเราคือนักสำรวจ นักล่า นักสู้ ผู้นำ ผู้ชอบความท้าทาย และผู้พิชิต นั่นคือจิตวิญญาณโดยแท้ของพวกเรา อย่าทิ้งมัน เพราะมันไม่เคยทิ้งคุณ มันจะเรียกร้องคุณทุกเวลาที่คุณเริ่มออกห่างจากจุดประสงค์ในชีวิตของตัวเอง ได้เวลากลับสู่ความท้าทาย ขอต้อนรับสมาชิกทุกคนกลับสู่สงครามครั้งนี้อีกครั้ง สวัสดี